ไม่ต้องห่วงแล้วผมทุบนะ นั่งนี่นั่งเนี่ยพ่อ
ก้าวแรกในเส้นทางอาชีพการเมือง ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์สร้างภาพในเชิงสัญลักษณ์ประกาศกับสังคมเมื่อปี 2547 ที่หน้ารัฐสภา สร้างความฮือฮาด้วยกิจกรรมทุบอ่าง เพื่อบอกว่าล้างมือจากธุรกิจอาบอบนวดอย่างสิ้นเชิง จากนั้นเส้นทางอาชีพของชูวิทย์ จึงถือว่ามีสีสันทางการเมืองอีกคนหนึ่ง ในวิธีการที่สะดุดตาและลีลาการพูดอย่างดุดัน
น้ำท่วมอะทำให้ลดได้ อุ้ยแต่น้ำลายอะ
แต่หากย้อนหลังไปก่อนหน้านั้น
ถึงเวลาเลิกพ่นเลิกเพ้อแล้วลงมือทำผมมั่นใจผมทำได้ให้โอกาสชูวิทย์
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ไม่เป็นที่รู้จักมากนัก แต่กลับคุ้นชื่อจากมูลนิธิต้นตระกูลกมลวิศิษฎ์ ซึ่งถือเป็นผู้สนับสนุนหลัก ให้ตำรวจหลายท้องที่ในกรุงเทพ มีป้ายชื่อมูลนิธิสนับสนุนสร้างป้อมจราจร และป้อมรับแจ้งความตามที่ต่างๆแต่ไม่นานนักเมื่อถูกเปิดเผยที่มาผู้สนับสนุนเงินสร้างป้อมตำรวจ นายชูวิทย์ในฐานะนักธุรกิจเจ้าของกิจการอาบอบนวด6แห่งในเครือเดวิสกรุ๊ป จึงเป็นที่รู้จักมากขึ้น และตำรวจก็ถูกตำหนิที่รับเงินสนับสนุนจากคนในวงการอาบอบนวด จากผู้สนับสนุนไม่นานนักชูวิทย์ก็ถือเสมือนเป็นฝ่ายตรงข้ามกับตำรวจ หลังจากถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังคำสั่งให้รื้อร้านค้าและบาเบียย่านสุขุมวิท ที่มีข่าวว่าในระยะนั้น มีแผนงานสร้างโครงการอาบอบนวดครบวงจร แต่สุดท้าย ชูวิทย์ก็มอบที่ดินให้เป็นสวนสาธารณะ กลางปี 2546 นายชูวิทย์ก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น เมื่อปรากฏเป็นข่าวหายตัวไปอย่างลึกลับขณะมีคดีรื้อบาเบีย แต่ไม่กี่วันต่อมา ชูวิทย์ก็ปรากฏตัวสลบข้างถนนย่านชานเมือง มีสภาพอิดโรย และลีลาการเปิดโปงของชูวิทย์ ก็ถือได้ว่าเริ่มต้นจากจุดนี้ จากคดีรื้อบาเบียที่อ้างว่าถูกตำรวจลักพาตัว เส้นขนานระหว่างชูวิทย์กับตำรวจ ก็ปรากฏข่าวเป็นระยะ ถึงการเปิดโปงสวย สินบน และพฤติกรรมทุจริต แต่ทุกครั้งแม้ลีลาการเปิดโปงจะสร้างความตื่นเต้นให้ข่าวได้ไม่มากก็น้อย แต่เกือบทุกครั้งข้อมูลก็ไม่เคยนำไปสู่การแก้ปัญหาและเบื้องหลังของผู้รับสินบน
แอปเป็นนายทหารเมื่อเป็นนายทหารแล้วเนี่ย ใครมีปากกาสีใครมีปากกาชัดๆบ้าง
2,500 คูณ 9อันนี้มี5ท่านรองสวบ 5,000 คูณ 5 รองส 5,000 คูณ 4
ก็วันนี้ผมขอ
นายชูวิทย์เข้าสู่เส้นทางการเมืองเมื่อประกาศขายหุ้นกิจการอาบอบนวดทั้งหมด
รวบรวมความชัดเจนอีกทีเจ้าที่ตำรวจ บอกว่าไม่เจอก็ไม่ว่ากันเข้าใจ
และสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ผมเคยอยู่กับตำรวจ
แม้ว่าไม่ชนะ
ที่มีกรรม
แต่ก็ได้คะแนนเสียง 300,000 คะแนนจากคนกรุงเทพ
น้ำท่วมอะ
จากนั้นตั้งพรรคต้นตระกูลไทย
ทำให้ลดได้ อุ้ยแต่น้ำลายอะ
เข้าร่วมกับพรรคชาติไทยและตั้งพรรครักประเทศไทย
พอเถอะ ถึงเวลาเลิก
และผ่านการเลือกด้วยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์จนเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร
ท่านนั่งนะครับ ท่านชูวิทย์ครับ ขอความกรุณาครับท่านนั่งเถอะครับ เชิญครับ ท่านชูวิทย์ครับ เชิญออกจากห้องประชุมครับ ท่านต้องให้ความร่วมมือนะครับ ไม่งั้นผมก็เชิญรปภ.นำพาท่านออกไปครับ
นายชูวิทย์ใช้โอกาสสร้างจุดเด่นทุกครั้งที่เข้าประชุมสภาทั้งการประท้วงประธานสภาผู้แทนราษฎรในการประชุมนัดแรก ก่อนถูกเชิญให้ออกจากห้องประชุม แต่ครั้งล่าสุดระหว่างการอภิปรายนโยบายรัฐบาล นายชูวิทย์ก็ใช้ความถนัดสร้างกระแสต่อต้านบ่อนการพนัน
โต๊ะขนไป
ตอกย้ำจุดอ่อนคู่แข่งอย่างตำรวจ
คืนขนไปแล้วเฉพาะ 3-4 เที่ยว
และเสียงที่สะท้อนถึงการยอมรับจากผู้ที่ชื่นชอบ
วันนี้ก็ยังผ่อนหมดนะครับ ก็หน้าที่
คือ ต้องเรียนให้ทราบว่า โกดังเนี่ย มีการเช่ากันในราคาค่อนข้างจะแพงเพราะว่าทราบว่าจะเอามาทำเป็นสถานที่แบบนี้นะ แล้วก็ สถานที่นี้ก็เพิ่งเปิดมาอยู่ประมาณสัก1 เดือน มีการเร่งตกแต่งอย่างใหญ่โตมโหฬาร มีการ จ่ายเงิน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่อยากจะไป